พาทุกคนมาเที่ยวทะเลทะเลทะเลอ้ไนส์วิวนรรยากาศแดดไม่มีเลยพี่น้องวันที่หนึ่งของปีใหม่ทุกคนหยุดทุกคนหยุดกันมาตกปลากันเต็มเลยเราก็พากันมาเดินออกกำลังกายเด้อ ดูสิมีแต่คนมาฟิชชิงฟิชชิงฟิชชิงเดย์ตกปลาพี่น้องมีแต่คนตกปลาเบสคอยเฮียเบสคอยวอล์กอินแอเรียโอ้คนตกปลาเต็มเลยเบสคอยจ้า ซูมให้ดูใกล้ๆ <c oughs> เดินป่าพี่น้องแชกเดินแชร์ <c oughs> อากาศดีๆ เสียงคลืนแรงมากพนะี่เนอะคลื่นทะเลแรงมากเลยไม่จะไปไหนพี่เนอะไปใหม่ที่นี้มาเดินเล่นทะเลกัน ปลาทะเลปลาข้างทะเลพี่น้วลุคบสลบิบเนี้ยน่าイスบิสกออลบิบเนี้ยโอทะเลนิดหน่อย

คนที่นี่ไม่ค่อยไปไหนว่างก็ตกปลากันโน่นอีกที่หนึง่งตกปลาเล่นๆกันนั่นแหละเขาก็ไม่ได้ตกเอาจริงเอาจังคลายเคลียดคลายเหงาเขาคุณชายชมทะเลนะคะมาชมทะเล Lofoten. Ồ, oh, view <laughs> up kìa, sẽ xuống đây Ồ, đẹp lắm Trong đường lọc Đây là... Sông Sông Nước, nước, Hello. No. Hello. Yes. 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 Yeah. Hey. Yeah. See you later. Watching later. All right. Oh. Yeah. Oh, I don't know about this. I don't know about this. <coughs> ah, ah. <laughs> like the crows. Uh oh. Uh oh. oh. Now she's in trouble. How <laughs> to get back down, huh? Yeah, how to get off. <coughs> <laughs> Oh no! How are you gonna get? How are you gonna walk through? Why'd you do that? <laughs> You're me up. Oh yeah, sure. Hurt my back. Pick you up, man. Eh? Huh? What? The? <laughs> Watch out! There's, there's rocks. There's rocks under there. You could hurt yourself. Uh oh, shit. You're stuck now, aren't you? You're stuck now. <laughs> oh, she fell down. 可了。